ทหารกมน นะจังหวัด นะครับแล้วก็เมื่อคืนเนี่ยออกไลน์ไปผู้การรอต้อง เกือบชั่วโมงไม่มีนักข่าวมาด้วยเลยโอ้โหตายแล้วเสียดายเขาบอกว่ามีข่าวให้แจ้งด้วยนะ จะไปด้วย สาวๆก็ไม่ยอมไปเลย ห้วยน้ำหมุนก็ดีหรือกิตตินันก็ดี ก็รางวัลพิเศษรถที่มาจากจังหวัดเพชรบูรณ์ตายของจังหวัดรายหนึ่งในครับ ครับจากการประสานการการข่าวของหน่วยที่เกี่ยวข้องซึ่งนำเรียนให้ทราบนะฮะและจากรายทราบว่านะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ยซึ่งผมเคยพูดไว้ ตอนการประชุมถ้าเกิดใครนะครับพักที่วัดบึงทองหลางนะครับ นะครับเป็นสับเปลี่ยนกำลังนะครับเมื่อคืนก็กองร้อยควบคุมชนกำชับให้ท่านรองวีรชัยบ้างเงิน ซึ่งตอนนี้นะเพิ่งเดินทางมานะขับมาตำรวจเราก็ ตรวจยาเสพติดตามที่สั่งการนะครับ ปรากฏว่ามีรถติดกันสาม
ความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ที่ออกปฏิบัติหน้าที่ขอให้ ใช้วิชาการที่ได้ศึกษาเรียนมาเป็นแนวทางในการจับกุมเพื่อป้องกันในเรื่องของสิทธิมนุษยชน อีกส่วนหนึ่งก็ก็ขอขอบคุณด่านทุกด่านนะครับ
เออแล้วก็วิ่งเลย กำลังจะสอบถามน้องกำลังจะสอบถาม
ธานี รวมทั้งอยุธยาด้วยนะครับปริมณฑลนะครับ เอ่อ ปรากฏว่าตรงกับสายข่าวแจ้งว่ารถจะเดินทางออก
อ๋องั้นอ่ะไอ้ว่ามีเด็กเกินเหรอ เลี้ยงเลี้ยงไปเดี๋ยวก็โต
ทำเป็นไก่ไม่ได้
ชอบกินนมนะ เด็กชอบกินนมนมอะไร ยายยังมีอยู่ป่ะนมอ่ะ
นมหมดอายุ
อ่านออยยังนมเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดแก้แก้ถูก
ครับอ๋อ
อันนี้มี
แล้วจะมีเม็ดสีเขียวนะ จะมีเม็ดสีเขียวสองเม็ดนะเม็ดสีเขียวคือเป็นเม็ดจำนวนนับ นะ ถุงนี้จะมีเขียวสองเม็ดนะเป็นจำนวนนับนะฮะเอาเขียว เหมือนกันเป็นว่าใส่สีอาจจะใส่แครอทกับใส่ใบเตย
เก่งกับนี่เลย เยอะ กี่โมง อ๋อนั่นอยู่ใกล้วัดได้ เก่งกับนี่เลย เยอะกี่โมง